ครับ สวัสดีครับ นี้เราอยู่สวนพฤกษศาสตร์ระยองครับ โน่นครับ ทางพายเรือนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม นี่คนพายครับ ไป ไปถ่ายวิดีโอ อ้าวฮึด อ่าช่วยพายนิดหนึ่ง นี่ชมดอกบัวครับเนี่ย บัวกำลังบานครับ ดอกสีฟ้าเลย นี่สวนกี่ร้อยกว่าไร่ครับ อืมทางโน้น เขาก็พายเรือกันครับ โน่น กำลังเข้าป่าครับนะฝั่งโน้น ไป ไปไหนเนี่ย เข้าป่าแล้ว แอบเอา ลึกไหมโอ้ลึกเลย ลึกเลยตรงนี้ อืมนี่ เออ ว่าหักหมด เนาะ เข้าป่าแล้วพี่น้อง ไปไหนกัน เออ ช่วยพายเขาก่อนครับ โอ้ลืมกดกันสั่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปชมดอกบัวใกล้ชิดครับ ใกล้ๆครับ จุ่มน้ำไหมครับ นกอะไร ถ่ายได้ไหมแก อืม หาทิศทางนะ อืม ไปตรงแล้ว อ่า อ่าตรงแล้ว เรากำลังไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ เดี๋ยว น้ำก็ประมาณ เมตรยี่สิบครับ ความลึกของน้ำนะ
ไปคิด ธรรมชาติ
เป็นไรนะ จริงกันน้ำอยู่ ใกล้ชิดธรรมชาติ ก็เล่นถึงได้หกโมงครับ เล่นถึงหกโมง ไหน ไปตามมาไหม
ลำสุดท้าย
เห็นยัง เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ไปครับเข้าป่าแล้วครับ มีเคไหมเนี่ย ดอกบัว เป็นสี ม่วงๆนะครับ